Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร by อภัยภูเบศร
สวัสดีค่ะ Herb Story by อภัยภูเบศร 13 พฤษภาคม 2564 ยังอยู่กับช่วงของโควิด -19 ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีข่าวที่แชร์มากที่สุดนะคะ สมุนไพรอาหารเสริมวิตามินป้องกันรักษาโควิด -19 ทุกๆวันก็ได้รับคำถามจากคุณผู้ฟังหรือว่าสำนักข่าวต่างๆโทรมาสอบถามก็ขออนุญาตที่จะใช้โอกาสนี้ในการทำความเข้าใจว่าเราจะอยู่รอดอย่างไรกับข่าวแชร์ในช่วงโควิด -19 สิ่งที่อยากจะเรียนคุณผู้ฟังก็คือว่าเวลาที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ 3 สิ่งที่ต้องรู้คือ 1 เราต้องรู้จักโรคที่เราต้องการรักษาหรือที่เราต้องการป้องกัน 2 ก็คือรู้จักตัวเองหรือว่ารู้ว่าคนที่จะใช้หรือคนที่เจ็บป่วยคือใคร 3 รู้จักผลิตภัณฑ์ อันแรกรู้จักโรคต้องรู้ว่าโควิดเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่รับผ่านทางละอองฝอยน้ำลายน้ำมูกเป็นโรคที่ต้องบอกว่าเรายังไม่รู้จักเขาดีมากนะเพราะว่าเพิ่งเกิดครั้งแรกแต่ว่า 80% ของผู้ป่วยมักจะมีอาการน้อยหรือว่าอาจจะไม่มีอาการเลย แต่ในระลอก 3 ถ้าเราติดตามข่าวก็ต้องถือว่าหนักเพราะว่ามีผู้ป่วยจำนวนมากที่เกิดปอดอักเสบเพียงไม่กี่วันหลังจากรู้ว่าติดเชื้อก็คงต้องเฝ้าระวังให้ดีนะคะอาการทั่วไปเนี่ยก็คล้ายหวัดมีครั่นเนื้อครั่นตัวมีไข้มีเจ็บคอไอในผู้ป่วยบางรายมีจมูกไม่ได้กลิ่นในระลอก 3 ที่เราเจอเพิ่มขึ้นก็คือเรื่องของตาแดงผื่นคันแล้วก็มีท้องเสียการรักษาส่วนใหญ่เป็นการรักษาตามอาการร่วมกับการให้ยาต้านไวรัสพอเริ่มมีอาการน้อยๆเนี่ยในปัจจุบันหลายโรงพยาบาลก็ใช้ฟ้าทะลายโจรร่วมด้วยนะคะอันที่2เนี่ยก็คือรู้จักตัวเองหรือว่ารู้จักคนที่ใช้ว่ามีโรคประจำตัวไหมใช้ยาอะไรอยู่ตับไตเป็นอย่างไรท้องหรือว่าเตรียมที่จะท้องไหมหรือให้นมบุตรอย่างเรื่องของโรคตับก็อย่างเช่นพวกที่เป็นไวรัสตับอักเสบหรือเป็นโรคตับอื่นๆรวมทั้งไตไตก็หมายความว่ามีค่าการกรองของไตตั้งแต่ระยะ 4 เป็นต้นไปแนะนำว่าถ้าท่านเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังขอให้ท่านสอบถามคุณหมอไว้เลยว่าท่านมีค่าตับกับค่าไตอย่างไรบ้างอันนี้จะเป็นปัจจัยที่สำคัญในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์รู้ไว้อย่างหนึ่งนะคะว่าผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามอาหารที่เรากินทุกอย่างที่กินเข้าไปต้องผ่านตับผ่านไตทั้งสิ้นถ้าตับไตไม่ดีแล้วเนี่ยการบริโภคใดๆก็จะต้องระวังแล้วก็ต้องได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญนะคะส่วนผู้ป่วยที่มียาประจำตัวที่ต้องกินต่อเนื่องอันนี้ก็ต้องทราบว่าตัวเองกินยาอะไรอยู่อย่างเช่นยาวาฟรินเป็นยาที่ทำให้เลือดไม่แข็งตัวซึ่งตัวยาเองเนี่ยจะมีช่วงการรักษาที่แคบคือหมายความว่าช่วงการรักษากับช่วงที่เกิดความเป็นพิษเนี่ยอยู่ใกล้กันมากเพราะฉะนั้นเวลาที่รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆอาจจะไปรบกวนช่วงการรักษาได้ก็ต้องระวังนะคะ ถ้ากินยาวาฟารินอยู่โดยปกติถ้าจะไปใช้ยาสมุนไพรระยะยาวๆส่วนใหญ่ตัวเองก็จะไม่แนะนำการใช้ก็สามารถใช้ได้แต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอเพราะว่าคงต้องพิจารณาเรื่องของประโยชน์และความเสี่ยงควบคู่กันในหญิงตั้งครรภ์ก็คงต้องมีข้อมูลด้วยว่าผลิตภัณฑ์หรือสมุนไพรที่เราจะกินเข้าไปเนี่ยมีผลกับทารกในครรภ์หรือไม่หรือหญิงให้นมบุตรก็ต้องดูว่าผลิตภัณฑ์นั้นผ่านน้ำนมได้หรือไม่ ในส่วนตัวผลิตภัณฑ์มี4มุมมองที่ต้องดูคือ1ต้องปลอดภัย2ต้องมีประโยชน์ทางสุขภาพในโรคหรือในอาการที่เราคาดหวังแล้วก็มีคุณภาพคือหมายถึงว่าใช้ผลิตภัณฑ์แต่ละครั้งเนี่ยจะได้ผลการรักษาเหมือนกันคุณภาพเหล่านี้ทางผู้ผลิตเขาก็จะมีใบแสดงวิเคราะห์คุณภาพมีการวัดหรือวิเคราะห์ตัวยาสำคัญในแต่ละล็อตรวมถึงต้องพิจารณาด้วยว่ามีความคุ้มค่ากับการซื้อไหมนะคะ ที่ผ่านมาผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็ต้องการสูตรสำเร็จคือกินอันนี้แล้วต้องหายกินอันนี้แล้วต้องป้องกันได้ แต่อย่างที่บอกว่าโควิดเนี่ยเป็นโรคใหม่การป้องกันด้วยผลิตภัณฑ์ชนิดเดียวคงเป็นเรื่องที่ยากส่วนเรื่องของความปลอดภัยก็อยากให้คุณผู้ฟังให้ความสำคัญเป็นระดับแรกสมุนไพรที่จะนำมาใช้หากไม่รู้ว่าปลอดภัยดูอย่างแรกก็คือว่าสมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั้นมีประวัติเป็นอาหารมาก่อนหรือไม่ หรือถึงแม้จะเป็นพวกวิตามินก็ต้องทราบว่าวิตามินเนี่ยมีทั้งประเภทที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำที่มีข่าวแชร์กันตอนนี้ค่ะว่ากินวิตามินดีวิตามินซีเนี่ยป้องกันโควิด หรือเมื่อกินไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดติดโควิดก็จะทำให้อาการไม่รุนแรงที่เอาความเป็นจริงนะคะถึงแม้จะมีหลักฐานอยู่บ้างว่าในผู้ป่วยที่เจ็บป่วยด้วยโควิด -19 ก็อาจจะมีการขาดวิตามินเหล่านี้อยู่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการเสริมเข้าไปแล้วจะไม่ทำให้เกิดโควิด -19 ได้นะคะ ทีนี้ความเป็นจริงที่อยากจะบอกก็คือวิตามินที่เราก็รับผ่านอาหารการกินอยู่แล้วก็ควรที่จะเลือกรับประทานวิตามินผ่านอาหารในแต่ละมื้อที่เรากินเข้าไปเพราะการเสริมวิตามินโดยไม่รู้ว่าขาดหรือไม่ก็จะเป็นอันตรายโดยเฉพาะวิตามินดีซึ่งเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันการกินไปปริมาณสูงๆมันก็จะสะสมในร่างกายและทำให้เกิดพิษได้ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทราบคือประเทศไทยเราเนี่ยมีแสงแดดที่ดีเพราะฉะนั้นเราทำไมไม่เอาวิตามินดีจากธรรมชาติด้วยการที่ออกไปสัมผัสแสงแดด แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีการแชร์ในไลน์นะคะว่าให้ไปสัมผัสแสงแดดในช่วง 10-11 นาฬิกานี้ไม่แนะนำนะคะเพราะว่า แดดแรงจนเกินไปอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดมะเร็งที่ผิวหนังแทนที่จะป้องกันโควิดได้นะคะนอกเหนือจากนั้นยังต้องดูเรื่องความคุ้มค่าซึ่งในกรณีของวิตามินดีเนี่ยเมื่อเราประเมินมาทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะวิตามินดีมีความปลอดภัยดีหากได้รับจากแสงแดดแต่ว่าถ้ากินเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะไม่ทราบเรื่องคุณภาพการผลิตแล้วก็ไม่แน่ว่ามันจะป้องกันหรือว่ารักษาโควิด -19 ได้หรือไม่รวมทั้งผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าไม่มีความคุ้มค่าเลยอยากจะฝากคุณผู้ฟังจุดนี้ไว้ด้วยนะคะต้องคำนึงถึง4ปัจจัย ทีนี้ในส่วนตัวที่อ่านข่าวที่จะแชร์มาหลายอย่าง เช่นเรื่องของการกลั้วคอสูดไอน้ำ ถามว่ามันใช้รักษาหรือป้องกันโควิด -19 ได้ไหม คำตอบคือในการป้องกันเองเนี่ยยังไม่มีข้อมูล แต่การรักษาเนี่ยต้องเรียกว่าไม่ใช่รักษาแต่ว่าเป็นการบรรเทาอาการและยังคงต้องใช้อีกหลายๆเครื่องมือ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อว่าจะมีเครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่งที่รักษาหรือว่าป้องกันโควิด -19 ได้นะคะ สุดท้ายที่อยากจะฝากคือเวลาเจอข่าวที่แชร์เนี่ยขอให้ตรวจสอบที่มาของข้อมูล เรายังคงจำกันได้นะคะว่าแม้เสียงคณบดีคณะแพทย์ศิริราชพยาบาลก็ยังปลอมได้เลย ดังนั้นเราต้องตระหนักในเรื่องข่าวสารให้มาก แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ต้องระลึกไว้เสมอก็คือว่าข่าวสารต้องมีที่มาที่ไป แล้วสามารถตรวจสอบได้นะคะแล้วก็กลับมาที่หลักที่พูดไปเมื่อสักครู่ค่ะ ว่ารู้จักโรคอะไรที่เขียนแตกต่างไปจากสิ่งที่ธรรมชาติของโรคนั้นเป็นก็ไม่น่าจะถูกต้อง รู้จักว่าตัวเรามีโรคอะไรใช้ได้หรือไม่ และสุดท้ายคือผลิตภัณฑ์มีความปลอดภัย มีประโยชน์ทางสุขภาพ คุณภาพ และมีความคุ้มค่าที่จะเสียเงินหรือเปล่า สุดท้ายขอให้ตระหนักค่ะว่าถ้ามีวิธีการใดที่ได้ผลดีหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขต้องออกมาแนะนำไปแล้วนะคะ เพราะว่าพวกเราเองต่างก็อยากให้คนไข้โควิดลดลง ไม่อยากให้มีใครติดโควิด เพื่อให้ประเทศไทยกลับมามีชีวิตความเป็นอยู่แบบเดิมได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ค่ะสำหรับข่าวแชร์ขอให้เช็คให้ชัวร์แล้วค่อยแชร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Global Heritage.